ผมจะออกทริปเว้ย ตอนนี้ครับอยู่ผม ChappieChannel นะครับ แล้ววันนี้ครับผม ผมจะออกทริปเว้ย ออกทริปแบบ
ไปกับใครอ่ะ
ไปคนเดียวนะครับผม แล้วก็มีสัมภเวสีตามไปตัวหนึ่งเดี๋ยวไปกับนี่ครับเพียวเลียวแหลม
มือกล้อง อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวนี้เขาเลียวหมดอะโดยเราจะไปที่
บางแสนครับผม
บางแสนครับผม แล้วก็จะไปดูบรรยากาศ
คาเฟ่ญี่ปุ่นเลยนะอยากไปดูว่ามันเป็นยังไง
คนโคตรเยอะเลย
เราดีทัศน์ออกได้เราเป็น
รีทัศน์เก่งก็ได้เปรียบโอเคเราจะลองไปดูตอนนี้ไปเราพร้อมจะออกแล้วก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละ
ช่องเพียวริพายนะฮะ
อ่าเพียวรีพายไปกดนะครับวู้ฮู้
ฮะ
เป็นไงบ้าง
มือชาหมดเลย จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
จอดถ่ายรูปเปล่า
ตรงไหนอ่ะ
แล้วแต่ แถวสะพานก่อนออก
ได้ เอาที่มันมีเวิร์กข้างหน้านะ
เออ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผม
ยังไม่ถึง
ถึงสะพานอะไรน่ะสะพานเฉลิมพระเกียรติ
สะพานสะพาน มัคควี
อะไรวะ
มัชชา
เฮ้ย
สักอย่างหนึ่งอะ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นร้านน้ำขายกัญชา
ครับ ขายน้ำกัญชาไม่ได้ขายกัญชา
เออ เออน้ำขายกัญชาเราไปดูน้ำขายกัญชากัน
ไปดูไปดูไปดูอ่ะ
โอเคป่ะ
นี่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 
นี่ อะไร
ใช่ปะเนี่ย
น้ำชากัน
กัญชา
เออ
นี่ไง
มันมันโค้ก บ้าบอ
อ่ะ
โค้กใส่กัญชาเหรอ
คือเอาโกโปรใส่มือแล้วแบบข้อมือมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเวลาพี่ยาพูดก็ต้องแบบหักข้อมือ
ได้เราก็กดแล้วก็หมุนกล้องกลับมาดิเอ้ยเราก็โง่อะ
ไม่ชอบอ่ะไม่อยากไปกดใหม่
แล้วแล้วเราก็ปื้นถ่ายอย่างนี้ไง
ไม่อยากกดใหม่
เออโอเค กี่ขวด
นี่นี่นี่
เอา original ไหม
original <laughs> มี original ด้วยป่ะ
อ่าเอาดั้งเดิมเลย
ดังเดิมเลยเหรอพี่
ครับ
ตั้งแต่แบบเออโอเคนั้นก็ได้แล้วน่ะมันยากตรงไหนเนี่ย
อ่า
เออนั่นแหละ
เนี่ยรับขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ
ใช่
ใช่ ไม่ปกติจะกดถ่ายแล้วก็โยนแล้วขับมอเตอร์ไซค์ตาม
เอาเนี่ยมันมีรถอะไรบ้างครับ
อ่าอันนี้ original
รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถอะไรจักรยานมอเตอร์ไซค์
รถเป็นจักรยานจักรยานมอเตอร์ไซค์
อันนี้แอปเปิ้ลหนึ่งชามะนาว
เอาอะไร
แล้วก็บัวไว
เอาบัวว่าแอปเปิลแอปเปิลอร่อย
องุ่นแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอร่อย
เปิ้ล
แล้วก็อะไรอีกขวดหนึ่ง
แอปเปิลแดงแอปเปิลกลม
มีอะไรอีก
นี่องุ่นองุ่นองุ่น
อะไรอร่อยครับ
องุ่นเนี่ยเขาทำเขาบอกอร่อยอ่ะ
อร่อยมากครับ
จิบตลอดอะไรจิบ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 
อร่อยไม่เก็บไปกินเอง
อ่ะนี่กินมาแล้วนี่อร่อยนี่เหลืองเหลือง
หยอกหยอกหยอก
อร่อยไม่เกี่ยวไม่กินเอง
เหลืองเหลืองเหลืองไม่อร่อย
ไอ้สัตว์
เนี่ยน้องน้องว่างว่าที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาบอกอร่อยกันเนี่ย
อะไรคะ
อะไรขายน้ำกัญชาไหม
เดี๋ยวเอาเอาเอาองุ่นก็ได้องุ่น
เอาอะไร องุ่นนะ
อันเท่าไหร่ครับ
สามร้อยพอดี
สามร้อยเมื่อกี้จะเหลือสามร้อย
ถ้าสามร้อยเกรงใจ
สามขวดร้อยสามขวดก็สามร้อย
สามขวดร้อย
อ้าวทำไมไม่ติดหมวกอ่ะ
ฮะ
ไม่ติดหมวก
จะเหมือนคนอื่นครับ
เดี๋ยวเหมือนคนอื่น
ได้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 เบียร์
เฮ้ย
ร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ
พี่ออกไปแล้วไง
รับคนละครึ่งไหมครับ
ไม่เอา เอาเต็มๆเลย
เอาเต็มๆเลย
พี่ไม่เอา
อ๋อ
ไป
หนูแล้วตังค์พันเลย
นี่นะครับได้แล้วนะครับน้ำกัญชา
เฮ้ยมันน่าเอาสีแดงมาอีกขวดหนึ่งเนาะ
ทำไมอ่ะ
มีสีแดงไหม
เอามีก็นี่องุ่นไง โอ้
ไม่มันจะเป็นเขียวเหลืองแดงไงเป็นเลเก้ไง
โอ้เรายึดติดยึดติดเหรอเลกเก้ไม่จำเป็นต้องเขียวเหลืองแดงก็ได้
เขียวเหลืองแดงเลเก้มันต้องเขียวเหลืองแดงมันสีอื่นไม่ได้
ยึดอย่าไปยึดติด
อ๋อ
มันสีอื่นไม่ได้ อันนี้เขาเรียกสะพานอะไรลง
สะพานอะไรอะไรนะอะไรนะ
อ่า
อ่าคน
ไม่
อ่าอ่า
พื้นที่จริงไหมเนี่ย
ไม่ที่จริงที่จริงจริงเต็มเต็มอ่ะ
สะพานเฉลิมพระเกียรติ
ไม่ใช่
อะไรรถ
เห็นป้ายเขียนอยู่
สะพาน
อะไร
มัจฉาอะไรสักอย่างอะ
อะไรวิถีอ่ะ
มัจฉาวิถี
อ้าวลุงก็ทอนเกินมานะครับร้อยหนึ่งโอเคเราแฮป
ไม่ได้ไม่ได้ผมครับ
ดีโอ
ว่าไง
อ่ะ
เคไป
ไป
เมื่อกี้นั่งกิน
เราจะไปต่อที่ชายหาดบางแสนซึ่งไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงทุกคน คือตอนนี้ก็ สี่โมงครึ่งแล้ว
ไป
จะไปถึงน่าจะประมาณห้าโมง ชิว
ครับสวัสดีครับ
ๆครับผม
ตามหาเสด็จพ่อ ลุยต่อ
โอเคมันเท่อะครับ
เฮ้ยจริงวะ ร้อยยี่สิบเฟรมมั้ย
ฮะ
ร้อยยี่สิบเฟรมมั้ย
ใช่เหรอ
ไม่ถ่ายร้อยยี่สิบเฟรมหนึ่งกิโลแล้ว ไม่ต้องหรอกเครื่องเมมเครื่อง
เพื่ออะไร คัด อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อะ
ทำอะไร
จองห้องไง
นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
หกโมงกว่าแล้ว
นี่มันหกโมงแล้วเนี่ย ดูดิ มันหกโมงแล้วเนี่ย
เออ มาตายกันเอาดาบหน้าจริงๆเพียวมันไม่จองไม่อะไรไว้เลยวะ
ไม่เที่ยวแบบแบ็คแพ็คเขาไม่จองห้องกัน
เอานอนไม่เอาเต็นท์มาเลยล่ะ
กะอยู่แต่มันแต่กลางกลางหาดเหมือนแต่ก่อนได้อะกะอยู่
งงเลยเนี่ยไม่เคยด้วยไม่เคยมาด้วย
เพื่อนแน่ไม่เคยมา
เป็นอะไรครับเนี่ย
งอแง
เอา
มงคลงอแง
เอาแล้ว มันไม่ติดเลย
อะไรวะ
ติดสิลูก
น้ำมันก็เพิ่งเติมมาเนี่ย อะไรวะ มาพังที่บางแสนเนี่ยนะ
เข้ามาลึกด้วย เอาไงครับคุณเพียว
เอาไงอะ เข็นดิ เข็นลงไปถนนใหญ่
เข็นไปร้าน
เข็นไปร้าน
ใช่เพราะถีบก็ไม่ได้ด้วย หนักขนาดนี้
ใช่ โอ้โห
ยิงรถสปอร์ตพี่ยิงถีบไม่ได้เลยรถพี่อะ นะครับรถพี่จอดอยู่นั่น
นึงเดี๋ยวถามในกลุ่มก่อน ส่งไปถาม
อ่า
ตอนนี้รถพังนะทุกคน นี่มงคลจอดอยู่ตรงนี้ แล้วก็รอพี่ชาร์ปไป หาร้านซ่อมรถให้ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหอ หออะไรนะนะ
จันเจ้าแมนชั่นครับ
จันเจ้าแมนชั่น นี่มีน้า
บางแสน
น้าเอาน้ำ เอาน้ำให้นี่ฮะ
เจ๋ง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 ยอมรับยอมรับเจ๋ง
นี่ เดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
ครับผม ก็คือตรงเนี้ยไปปั๊มมันไกล
ไม่ไกลครับออกไปประมาณแค่
ใช่ไหมฮะ
เอ่อประมาณครับสองร้อยเมตร
อ๋อ สองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรสอง
แต่เข็นรถด้วยมันก็เหนื่อยนะน้าเขาก็เลยจะยันไปให้
เหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันไม่ให้ดันไม่ให้
ได้ครับผม นี่ น้ายันมาให้เลย
นี่เลยเซเว่นเลยจอดเซเว่นเลยง่ายๆ
โอเค ขอบคุณครับ เออชึบ เออ
ว่า
เออ ขอบคุณครับผม
ครับผมโชคดีครับเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณครับ นี่ ใครมาอะไรนะลุง
บางแสนครับบางแสน
บางแสนจันเจ้าแมนชั่นก็
ซอยซอยซอยจ้าเจ้าแมนชั่นครับ
จันเจ้าก่อนก่อนถึงปั๊มสองซอย
ก่อนถึงปั๊มใช่ครับผม
อ่าครับผมก็มาที่จันเจ้าแมนชั่นได้มาเจอน้าได้มาหาเจอน้าได้
มามาหาได้ครับมาหาได้ผมชื่อแจ็คครับ
อาแจ็คขอบคุณมากครับผมทำไม่ได้นะผมนี่แย่เลยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม
ขอบคุณครับผม แล้วก็รอพี่ชาร์ปมาที่ปั๊มเนี่ยแหละเนี่ย ไม่รู้ไปหาร้านถึงไหนแล้วเนี่ย
ทำอะไรครับเนี่ย
ถอดแบตออก
แบตเป็นไร
แบตหมด
เอ๊ะเห็นไหมบอกแล้วอย่าคาอย่าบิดกุญแจคาไว้ หน้ามึนหน้าด้านบอกไม่เคยฟังนะ
และประเด็นคือ แม่งไม่ออกไอ้มงคลนี่เหี้ย
<laughs>
ไม่ออก
ทำไง
จำ
จำอะไร
จำจากรถพี่
อืมทุกอย่าง โอเค เฮ้ย ตอนนี้นะครับเราก็
มื้อเช้ามื้อเช้า
มื้อเช้า หลังจากที่เราเหนื่อยซ่อมรถกันทั้งคืนนะครับ
มื้อเช้า เหนื่อยมา ทั้งวัน <laughs> ไม่ทั้งคืน
ซ่อมรถทั้งคืนเนี่ย
เฮ้ย หมอแล้ว
เนี่ยก็มาหาอะไรกินกันนะครับผม
เออ อันนี้เป็นร้าน
ตัวแตก
ตัวแตกที่บางแสนซอยหนึ่ง
อืม เป็นไง
หรือเปล่า
เป็นไง
มันอร่อย หิวแหละ
นี่นะครับก็คือบรรยากาศนะครับของสองหนุ่มนะครับที่มา กินกันสวีวีวี สุดยอด
มาแล้ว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 
เอายกป้ายยกป้ายเดี๋ยวเจ๊ให้เปอร์เซ็นต์ บอกด้วยพูดด้วย
มามามา
เต้นเต้นโชว์เหมือนแบบตุ๊กตาเป่าลมอ่ะห้องว่างครับ
มา
ห้องว่างครับมาเนี่ย ห้องว่างครับ
ห้องว่างครับ ห้องว่างไหมเอ้ยพี่คืนเท่าไหร่
คืนเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือเตียงคู่นะคะ
ตอนนี้เหลือเตียงคู่ครับ
ห้องว่างครับห้องว่างครับ
กี่คนเอ่ย อ๋อตอนนี้มันเหลือเตียงคู่สำหรับสี่คนนะคะแต่ถ้าลูกค้ามาสองคนจัดโปรโมชั่นให้ได้จากพันสี่เหลืออยู่ที่ห้องละเจ็ดร้อยเก้าสิบสนใจไหม
เรียกลูกค้าได้วะ
อ๋อ
ลองดูห้องไหมเจ็ด
ห้องดีครับห้องดีครับแอร์เย็นเฉียบ
ห้องดีฮะ
ได้
ผมก็นอนที่นี่เหมือนกัน
เออว่ะแล้วเอาปล่อยว่างว่างว่าง
ว่างว่างว่าง
ทำอะไรครับเนี่ย
ซ่อมรถได้แบตมาแล้ว แต่ตอนนี้มีปัญหาคือ
นี่นะครับ ว่า
ใส่ขั้วไม่ได้
อืม เฮ้ย ไม่เหมาะขี่บิ๊กไบค์จริงเพียว
มาเป็นช่างซ่อมรถมากกว่า
ไม่เหมาะขี่ควาย
ควายตาย
บ้าบอเอาได้ยังเนี่ย
ได้หัวหนึ่ง หัวเนี้ยแม่งใส่ไม่ได้
ทำไม
มันใหญ่ไป
อะไรใหญ่วะ
หัวน็อตหัวน็อต
ก็คือตอนนี้นะครับเราเอาแบตทิ้งชาร์จไว้เมื่อคืนนะครับที่ร้าน
แล้วเรามาลุ้นกันว่ามันจะติดไหม
ใช่ถ้าไม่ติดก็คืองานใหญ่ งานใหญ่จะทำยังไงล่ะที่นี่
ก่อนที่เราจะประกอบมันกลับคืนนะเรามาลุ้นกันเดี๋ยวดีกว่า ไอ้ไฟขึ้น แต่ดัง
อืม
ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาไฟติ๊กตอกโอเค มาว่ะ เดี๋ยวกลับไปบ้านกลับไปถึงกรุงเทพเปลี่ยนแบตให้นะมงคล
เออ ทีหลังอย่าลืมบิดกุญแจทิ้งไว้อีก บอกไม่จำสอนไม่จำ
นะ
เฮ้ย อ่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับผม
ถึงไหนแล้ว
ถังขยะครับผมที่เราจะมาถ่ายรูปคู่กับถังขยะสีเหลืองกับสีแดง
ครับผม ครับ
<laughs> ไม่ใช่อยู่ในนั้น
อะไร
ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้โหดูดิ
อะไรอะ
ผมสวย
แม่นสวย
ผมสวย
บ้าบอไป ถึงแล้ว อืม
นี่คือที่มันโด่งดังใช่ไหมทุกคน
ใช่
ทุกคนกับใครใครพูดทุกคน
อืม
นี่คือที่มันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่ง
ช่วงนี้ก็ยังเป็นอยู่
ตอนนี้ ช่วงนี้ก็ยังเป็นอยู่
เออมันคืออะไรครับ
ชื่อร้านอ่า เลมอน
<laughs> อะไรวะ
เอามาดู ดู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  น่ะเห็นนะผลเลมอน
ไม่ใช่เกี๊ยวซ่า
ออกเกี๊ยวซ่า
เออบ้า
คนเยอะมากก็คือใครรีทัชได้เก่งก็
อืม ชนะ
ชนะไปเลย
ใช่เพราะคือตรงเนี้ยเขาแต่งให้เป็นญี่ปุ่นนะครับเนี่ย
เป็นธีมญี่ปุ่นโทนญี่ปุ่นไปเรื่อยนะ
อ่า เออ
ดูดูคนดูคนนอกจากฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็มีนะนี่นี่สั่งเครื่องดื่มตรงนี้สั่งไหม
อ๋อ อ่ะลองไปดูอ่ะ
สั่งไหม
ค่ะยูสุโซดานะคะ อันนี้มัทฉะอูเมะค่ะ อันนี้มัทฉะมะพร้าวค่ะ
มีอันไหน signature ครับ
Signature จะมีมัทฉะพรีเมียมตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีมัทฉะยูสุโซดาค่ะ แล้วก็มะพร้าวค่ะ
อ๋ออันที่เอามะพร้าว
มะพร้าวหนึ่งนะคะ
เอาเอาเออเนี่ยส้มยูสุ
ยูสุโซดาค่ะ
ต้มสวย ทาโกยากิด้วยนะครับผม
ลูกค้าด้วยค่ะ
คุณพระครับ
<laughs>
คุณพระนะรับคนละครึ่งนะฮะ
อ๋อ
งั้นเราคนละครึ่งกันได้ไหม
<laughs> คนละครึ่งกับเราดิไปจ่ายไหม อ่า
นี่นะฮะ
โอเคไหนไหนบอกจะไม่จะไม่สั่ง
ไหน ที่เราคุยกันหลังกล้องมันไม่ใช่แบบนี้
<laughs>
คือมาถึงปุ๊บเราอยู่ร้านญี่ปุ่นที่เป็นกระแสในบางแสนแล้วโอเคแล้วเราก็จะไปแล้วเออคือเรา
อ่า อ่า อ่าชื่อร้านชื่ออะไรครับอันนี้
โนมิสุเกะค่ะ
ฮะ
โนมิสุเกะค่ะ
โนมิซาเกะแปล
นี่ไงใน
สุเกะ
แปลว่า
โดเรมอนไง
สอเสือสระอัวค่ะ
โนส
โนบิสุเกะ
โนมิซาเกะแปลว่าอะไรครับ
โนบิตะไง
แปลว่าคนขี้เมาอะค่ะ
อ๋อเอาแล้ว
โอ้โหเหมาะกับพี่อันนี้เหมาะกับพี่
ขอบคุณมากค่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับผม คิวที่แปดร้อยกว่าใช่ไหม คิวที่เท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้เขาจะเขาจะรอเรียกเอา
บอก
เขารอเรียก
เขาจะเรียก
คุณพระยังเขายังไม่พูด
รอเขาพูดดิ พูดดิพี่
พี่
<laughs>
เขาพูดเขาภาษาญี่ปุ่นไหม
อ่าเออ อ่าพูดภาษาญี่ปุ่น
อ๋อไม่ใช่แล้วแหละคุณโก
เขาพูดภาษาญี่ปุ่นคุงโกนะเว
ใช่เหรอ
คุงโกนะเว
ให้ ไม่ใช่ให้อะไรอ่ะ
อ่าไปอ่าเขาเขาเข้าไปในร้านได้เขาไม่ให้มีโต๊ะนั่งเว้ย มาเลย
ตรงนี้ตรงนี้
พอสั่งเลย นู่นข้างใน
โซนถ่ายรูปแบบ
อ่า
คือระหว่างเราเดินไปเดินมาในร้านก็ต้องหลบมุมกล้องชาวบ้านเขาด้วยเราไปติดกล้องเขา
ไม่หลบเราไม่หลบเรานั่งเลยนี่นี่เรานั่งเลย นี่นี่
อยากนั่งตรงนี้
อย่านั่งเนี่ย
ก็ได้ก็ได้
เออโอเค
ชีวิตเราเนี่ยพัวพันกับ
อะไร
ชนชาติญี่ปุ่นมาค่อนค่อนข้างยาวนานนะ อย่างเช่นมาม่าเราก็กินของญี่ปุ่น
อ่า มาม่าของจีนเปล่า <laughs> มาม่าของจีนเปล่า
ญี่ปุ่นดิ
ญี่ปุ่นเหรอ
เขาผลิตขึ้นมาในสงครามโลกนะ
โอเค
รู้ป่ะ
ทำไมวะ
แล้วรู้ป่ะทำไมเหตุผลที่ มาม่ามันต้องมีช่องว่างระหว่าง มันไม่เต็มก้นถ้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็ถึงถามเนี่ย
เอา
เรามาที่เนี่ยเราไม่ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นกับพี่เขาพูดภาษาไทยก็ได้
อ๋อ โอเค
ภาษาญี่ปุ่นพูดเป็นแค่อะไรมั่งพี่พูดอะไรบ้างอ่ะพูดพูด test test ภาษาญี่ปุ่นหน่อย้
โอ อีตี้อีกึดอีตี้อีตี้
เอ้ยแสงสวยอยู่เด้อ
เออกล้องมันดีฮะ
ไม่เราอยู่ญี่ปุ่นมันก็แสงประมาณนี้แหละ
เอาเอามาเอามาคนในช่วยช่วยช่วยยามาฮะ
ปากเป็นอะไร
ฮอนด้าคาวาซากิ ไปเถอะ
มิซูบิชิโตโยต้า
ใช่
คุณพระคุณพระ
คุณพระคุณพระมา
ไอ้นี่คุณพระคุณพระ
ใบเสร็จเอาใบเสร็จอยู่นู่น
เอาไป
ไปเอาใบเสร็จก่อน
กูก็ไม่เข้าใจว่า เขาจะบอกชื่อ ทำไมเราไม่บอกว่าเอาคุณพระช่วยวะ
อืม
คุณพระช่วยค่ะคุณพระช่วยค่ะ
มาแล้ว
อ่ะ
รับผักกบไปทานก่อนนะคะ น้ำกับขนมหนึ่งได้อีกรอบนึง
อะไรอะรับกบ
ทาโกะ
ทาโก้
โดยทาโกะ ครับผมโดยทาโกะที่นี่ครับเขาชื่อดังมาก
ชื่ออะไรฮะ
ไม่ว้าอะไรชงอะไรมาก็ไม่รู้ โอ้แสงสวยแสงสวยตอนนี้แสงสวย
ถ่ายสวยถ่ายรูปถ่ายรูปมา
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านซามิสเกะนะครับผมใช่ป่าวะ น่าใช่แหละโอเค ถ้าเราเดินตัดหน้ากล้องเขา
ลองดู
ตัดกล้องทุกคน
ไอ้นี่ก็เดินตัดหน้ากล้องเขาไปมั่วไปหมดเลย
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
นี่ฮะ
อืม
คนญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
ธรรมเนียมร้านอาหารญี่ปุ่นเวลาเขาจะเชิญชวนคนเข้าร้านอ่ะเขาจะบอกว่า
ยังไงครับ
จะแดกก็เข้ามาซิ
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
อะไรอีรัตอีรัตชัยมาเซใช่ไหม
อีรัตชัยมาเสอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แบบจะแดกก็เข้ามาเซอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ลองคมมังว่า
คือได้ยินอย่างนั้นมาตลอดเวลาเลยนะ
อืมลองกินแล้วลอง present ดิ
อุ้ยมาสองคนสั่งตั้งสามแก้ว
เอาอยากลอง signature ของเขาไง
อ๋อ น้ำแอปเปิ้ลกับไม่ใช่
โชโชโชชมโชยุ
ชาเขียว โชโชโยโซสุ
โชโชโชสุ เออ
ชมโช
<laughs>
<laughs> ส้ม ยูสุ
เออ
เออส้มยูสุคือที่บ้านเคยเอามาขายมันเปรี้ยวเป็นส้มส้มเปรี้ยว
ให้ชมโชโช เฮ้ย อืม
รสชาติจะออกเปรี้ยวนะ
กูต้องรู้ไหม
รู้ดิไอ้ส้มบางทีบางทีส้มใส่น้ำผึ้งมันหวานเจี๊ยบใช่ไหมพอกัดไปแม่งเปรี้ยวขึ้นตาก็มีนะมันยังไม่สุก
<laughs> เออ เออเฮ้ยเปรี้ยวขึ้นตาไม่ใช่เบาหวาน
มันหวานขึ้นตาอันนี้เป็น
แล้วส้มแล้วแล้วส้มบางบางรักล่ะ
ส้มบางมด
เออส้มบางมด
ส้มบางมดนี่ จะเล็กๆหน่อย
เออ
มันก็จะมีหลายสายพันธุ์มีมดแดงมดดำมดตะนอยมดกระสุนอะไรเยอะแล้วแต่
เฮ้ยมดกระสุนคืออะไร
มดกระสุนไม่รู้จักเหรอ
มีมดเอ็กไหม
มดเอ็กมี
เออ
นี่อยู่ญี่ปุ่นเดี๋ยวแปลงร่างเลย
<laughs>
เซมาดื้อชก
ดูหนังเยอะดูหนังเยอะอ้าว
อันนี้ก็เป็น signature ของร้านที่เขาบอกมาเป็นมัทฉะใส่มะพร้าว
อืม
จะเห็นมะพร้าวใช่ไหมฮะ
อืม
นี่นะอันนี้ก็จะเป็นน้ำส้ม
อันนี้ใครสั่งเนี่ย
อันนี้เราสั่งมา
อ๋ออ๋อเพียวไม่ได้กินชา
บวกกับ ว่าตอนนั้นเห็นช่วงที่พี่บอยเขาไปญี่ปุ่นใช่ไหมเขาบอกว่าไอ้ขนมเนี่ย
อืม
มันอร่อย
อืมก็เรียกขนมอะไร
ขนมปัง
ขนมปลาปิ้ง
ขนมปลาปิ้ง
อะไรวะ
แล้วก็เคยดูเรื่องกวนมึนโฮที่เขาอันนั้นไปเกาหลีใช่ปะ
เออ
เขาแบบว่า
เกี่ยวอะไรกับญี่ปุ่น
ไม่เกี่ยวกันแต่มันมีขนมเนี่ยคล้ายๆกัน
เออ เปลืองเมมกูชิบหาย
อันนี้เป็นไส้คัสตาร์ด
เออสั่งมากี่ตัว
สั่งมาตัวเดียว
อ้าวแล้วพี่อ่ะ
แบ่งกันกิน
เออมึงกินหางพี่กินตัว
<laughs> ไปลองเฮ้ยอร่อยอร่อย
<laughs>
เหมือนนมโตเกียวจะแจ่มเลย เหมือนเป๊ะเลย
นี่นะครับ
อ่าให้ดูให้ดูให้ดู
พริกเอ๊ะปึ๊บ อืมอ่ะอันนี้
อันนี้คือ
ทาโกจัง
อ๋อทางร้านคือสั่งมาชุดเท่าไหร่อ่ะ
แปดสิบเก้าบาท
ได้สองชิ้น
หมดแล้ว
<laughs>
อืม
อร่อยไหม
รับรีวิวนะครับรับรีวิวตามร้านอาหารแล้วนะ
<laughs> นี่ อร่อยที่สุดแล้ว
<laughs> ยังยังไม่ได้กินมึงยังไม่ได้กิน
เฮ้ยเคยไปกินที่เอสพานาดเอ้ยไม่ใช่อะไรวะแฟชั่นที่มันมีชิงช้าใหญ่แฟชั่นไอแลนด์ใช่ไหม เออเคยไปกินมาแล้วข้างบนมันมี
อืม อ่ะเดี๋ยวพี่ลองเลย
อ่ะ รู้จักเพลงนี้ไหมพี่ ซากาเมโนซากาบาลาบิดาอิมา ซากาบาบาเบบู เป็นไง
ชื่นใจ
ชื่น
อ่าใครมานะครับบางแสนต้องแวะเลย
ชื่อร้านว่า
จีมันชื่อมันจะท้า
ชินโนสุเกะ
ชิโนสุเกะอังอังอังโดเต้มาดาชิกุน
ใช่ปะ ชินโนสุเกะมันจินจัง
โดเอมังงือ อืม
ไม่เกี่ยวอะไรกับโดเรมอนเลย
กิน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  โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ บางแสน บางแสนนะครับ แล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับผม
กลับบ้านแล้ว วันนี้เรามาทำอะไรมั่ง
โอ้ โหหลายอย่างเลย
อย่างเช่นรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งจักรยานมอไซค์รถไถ
หลบฝน <laughs> หลบฝน
หลบฝน หลบฝน
เออ นั่นแหละโอเค
ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงสี่สิบ
นั่นแหละครับ
ถึงกรุงเทพก็น่าจะประมาณ
ทุ่มหนึ่ง
สองทุ่ม
ทุ่มหนึ่ง
คือเข็นด้วย
เข็นเข็นคนเดียวนะครับผม โอเคทริปนี้ก็คือเป็นทริปที่มาซ่อมรถเพียวนะครับ
<laughs> ใช่ซ่อมรถนอกสถานที่
ใช่
แบบอีหยังวะทริปอีหยังวะ
เออโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามนะครับ vlog ในวันนี้ฝากไปติดตามด้วยช่อง
ช่องเพียวรีพายครับผม
แล้วก็ ChappieChannel นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถึงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะจ๊ะบาย